ในสมัยพุทธกาลนะ มีหมอท่านหนึ่งนะซึ่งเก่งมาก เรียกว่าเป็นหมอเทวดาเลย เป็นหมอประจำตัวของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียว คือหมอชีวกะกุมารภัทร ชื่อนี้เนี่ยนักเรียนแพทย์แผนไทยทุกคนนะ รู้จักดีนะ จะเรียกว่าท่านเป็นปรมาจารย์ของแพทย์แผนไทยก็ได้ ชีวประวัติของท่านน่าสนใจนะ ตอนที่ท่านยังหนุ่มเนี่ย ท่านไปศึกษาหาวิชาความรู้นะ ถึงเมือง ตักกศิลานะ ก็ไกลจากกรุงราชคฤห์มากทีเดียว ตอนนั้นเนี่ยสำนักทิศาปาโมกข์นี่มีชื่อมาก นั่นก็ไปเรียนวิชาแพทย์ นานถึงเจ็ดปีนะ และท่านก็ ขยันมากนะ แต่เรียน เจ็ดปีเต็มแล้วก็ยังไม่รู้ว่าวิชาความรู้นี่ มีพอที่จะรักษาคนไข้หรือยัง แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยตัวเองเนี่ย เรียนจบแล้วหรือยัง มีอะไรที่ต้องเรียนต่อไหม ก็ไปถามอาจารย์นะ อาจารย์ก็ทดสอบความรู้ ด้วยการ ให้ หนุ่มชีวกะเนี่ย ไปสำรวจ ต้นไม้ทุกชนิด รอบเมืองตักกศิลา รัศมีหนึ่งโยชน์นะ ดูว่ามี ต้นไม้หรือพืชใดเนี่ยที่ ใช้ทำเป็นยาไม่ได้ ท่านก็ ทำตามคำสั่งของ อาจารย์เลยนะ เอาจอบเอาเสียมไป แล้วก็ไปตรวจดู ต้นไม้ทุกชนิดเลย ที่เรียกว่าทุกต้นเลยก็ว่าได้ ก็ไปอยู่หลายวันนะ ไปค้นหา ท้ายก็ กลับมาบอกอาจารย์ว่า หาไม่เจอเลยนะ ต้นไม้หรือพืชเนี่ยที่มัน ใช้ทำเป็นยาไม่ได้ ทำเป็นยาได้หมดเลย อาจารย์ก็เลยบอกว่า งั้นเธอก็สำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถจะรักษาคนไข้ได้แล้ว ด้วยนี้ท่านก็เลยนะกลับกรุงราชคฤห์แล้วก็ บำเพ็ญตนเป็นแพทย์ การค้นพบของท่าน ในครั้งนั้นน่าสนใจนะ เพราะว่าต้นไม้ หรือพืชเนี่ย มันก็มีหลายชนิดนะที่ไม่น่าจะ มีประโยชน์ แล้วก็หลายชนิดก็เป็นโทษด้วยนะ ก็คือมีพิษนะ บางทีก็ น่ารังเกียจเพราะเป็นวัชพืช บางทีก็ส่งกลิ่นมาต้นอุตพิษเนี่ยนะโอ้ แต่ว่าท่านก็ยังพบว่า มันใช้เป็นยาได้ ถ้าไม่ใช่ต้น หรือราก ก็อาจจะเป็นผลหรือเม็ดของมัน หรือว่า เปลือกของมัน สามารถใช้ทำเป็นยารักษาโรคได้หมดเลย แม้แต่ พืชที่มีพิษ หรือว่าวัชพืชเนี่ย ซึ่งมันก็ ขึ้นอยู่กับว่าเนี่ยจะเอามา ปรุงเป็นยาได้อย่างไร นะจะเอาส่วนไหนมาเป็นยา การค้นพบของท่านเนี่ยนะ มันน่าสนใจตรงที่ว่าเนี่ย ไม่มีอะไรที่ เอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ที่จริงนะมันไม่ใช่แค่พืชนะ ที่ ทุกชนิดที่เอามา ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะพูดได้เลยว่าสรรพสิ่งเนี่ย ในโลกนี้เนี่ย มันล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นแล้ว อันนี้ไม่ใช่เฉพาะรูปธรรมอย่างเดียวนะนามธรรมด้วย สิ่งที่เราคิดว่าเป็นขยะนะ น่ารังเกียจส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยนะ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นประโยชน์นะ เอามาใช้ทำเป็นปุ๋ยได้ อุจจาระที่เหม็นนะที่ คนในสังคมเมืองเนี่ยถือว่าเป็น ปฏิกูลเนี่ย ในหลายที่หลายแห่งนะเช่นประเทศประเทศจีนเนี่ยเขาก็มาทำเป็นปุ๋ย นะ ผลไม้จีนนะที่อร่อย หอมหวาน นะ ถามว่าเนี่ย มันมาจากไหนนะ มันมีอะไรเป็นปุ๋ยนะ เราคงจะรู้นะมันก็ ที่มันหอมหวานก็มันมันได้ปุ๋ยชั้นดีนะคือว่า ก็อุจจาระของคนนี่แหละ นะ นั้นสิ่งที่ คนรังเกียจ มันก็ยังใช่ว่าจะไร้ประโยชน์นะ อยู่ที่ว่าเราจะ ใช้มันอย่างไร พูดอีกอย่างนึงคือว่าอะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าอย่างไรนะ อะไรเนี่ยไม่สำคัญกับว่าเรา ใช้มันอย่างไรเราจัดการกับมันอย่างไร แม้อะไรที่ว่ามันจะเป็นพิษเป็นภัยเป็นโทษส่งกลิ่นเหม็นปฏิกูล แต่ถ้าเราใช้เป็นใช้ถูกนะมันก็มีประโยชน์ แก๊สพิษเนี่ย ที่ฆ่าคนได้และใช้ในการทำสงคราม มันก็มาใช้รักษาโรคช่วยชีวิตคนได้นะ ยาที่ใช้ทำเคมีบำบัดเนี่ย ที่เรียกว่าทุกชนิดเลยนะที่ใช้รักษามะเร็งเนี่ย มันล้วนแต่มีที่มาจาก แก๊สพิษนะที่ใช้ทำสงครามที่ใช้ในการสงครามเนี่ย คือมัสตาร์ดนะแก๊สมัสตาร์ดเนี่ย มันเป็นก๊าซพิษเลยนะ แต่ว่า เข้ามาใช้ทำ เคมีบำบัดได้ กลายเป็นยาได้เหมือนกันนะช่วยชีวิตคน อันนี้ก็เป็นเรื่องของรูปธรรมนะนามธรรมก็เหมือนกันนะสิ่งที่เรา มองว่า มันไม่ดีเนี่ย เช่นกิเลสตัณหาเนี่ย หรือว่าอารมณ์ที่เป็นอกุศลเนี่ย ถ้าเรา รู้จักใช้ มันก็กลายเป็นของดีได้นะ มีเรื่องเล่าว่าเนี่ยเด็กคนหนึ่งเนี่ยอายุสามขวบเป็นเด็กชาย แม่เนี่ยก็พา ไปกราบ หลวงปู่ขาว แม่นี่ก็นำอาหารไปถวายหลวงปู่ขาวด้วย แล้วก็พาลูกชายเนี่ยไปกราบหลวงปู่ขาว เด็กก็ไปเหลือบเห็น ในฝาบาทของหลวงปู่เนี่ยมันมีเงาะ ปอกเปลือกออกขาว เด็กเห็นก็สนใจ เด็กคงไม่เคยกินเงาะนะ หลวงปู่ขาวอย่างนั้นก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากกินไหม ถ้าอยากกินต้องแลกกันนะ เด็กก็ถามว่าอยากกิน แล้วต้องทำอะไรบ้าง หลวงปู่ขาวบอกว่า ก็ต้องนั่งสมาธิ เดี๋ยวก็ถามว่านั่งสมาธิยังไงนะท่านก็บอกเนี่ย เอาเท้าซ้ายมาทับเท้าขวา เอาเท้าขวามาทับเท้าซ้าย แล้วก็บริกรรมเดี๋ยวก็ถามบริกรรมยังไง หลวงปู่ขาวท่านก็ รู้นะว่ากับเด็กแบบนี้เนี่ยก็ต้อง อ่า จะใช้คำพุทโธเป็นคำบริกรรมก็คงไม่เหมาะ เด็กอยากกินเงาะ นะ ท่านก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ใช้คำว่าหมากเงาะนี่แหละเป็นคำบริกรรมนะ หมากเงาะเนี่ยเป็นภาษาอีสานนะ เด็กอยากกินเงาะก็บริกรรม ขณะนั่งสมาธินะแล้วก็บริกรรมนะว่าหมากเงาะหมากเงาะ สองพยางค์ นะ หายใจเข้าคงก็นึกถึงหมากหายใจออกก็เงาะเนี่ยทำนองเนี่ยนะ ตอนที่เด็กเริ่มทำใหม่ๆเนี่ยเด็กก็นั่งหลับตา ทำนี่ก็ทำไปก็เลียปากไปเพราะว่า นึกถึงเงาะแล้วเนี่ยมันก็น้ำลายไหล แต่ด้วยความอยากนะก็ทำให้เด็กเนี่ย ทำตามที่หลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย สอน ภาวนาด้วยการนั่งสมาธิ นึกถึงหมากเงาะ ทีแรกก็น้ำลายไหลนะ เพราะว่า นึกถึงรสชาติของมัน แต่ทำไปสักพักเนี่ยจิตก็นิ่ง นะ เป็นสมาธิ แล้วก็รวมลงเป็นหนึ่งเลย ทำสมาธิอยู่พักใหญ่ๆนะก็ได้ยินเสียงระฆัง เด็กลืมตาขึ้น ก็เห็นแต่หลวงปู่ขาวเนี่ย กับตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ บนศาลา ที่เหลือไม่มีใครแล้วแม่ก็ไม่อยู่แล้ว ปรากฏว่ามันเป็นเวลาบ่ายสามนะ เป็นเวลาที่พระเนี่ยต้องมารวมกันมา ทำปัดกวาดศาลา เด็กเนี่ยเริ่มนั่งสมาธิตั้งแต่ เช้านะ ตั้งแต่ตอนที่หลวงปู่ขาวยังไม่ทันฉันเลย เพราะว่าเด็กนั่งสมาธิจิตรวมเป็นหนึ่งเนี่ยจนถึงบ่ายสามเนี่ยกี่ชั่วโมงนะ เจ็ดแปดชั่วโมงเลยทีเดียว ไม่น่าเชื่อนะ แต่ว่าที่เด็กนั่ง นะแล้วก็จิตเป็นสมาธิได้เนี่ยมันก็เริ่มต้นจาก ความอยากนะ อยากกินเงาะไอ้ความอยากนี่มันก็เป็นตัณหานะเป็นกิเลส แต่ว่ามันก็สามารถจะเป็นตัว เหนี่ยวนำนะ ให้เด็กคนนี้เนี่ยนะเกิด สมาธิได้ อาศัย ความอยากอาศัยตัณหาก็ได้นะ เป็นเครื่อง น้อมจิตให้เกิดเป็นสมาธิ ซึ่งก็ เป็น ธรรมฝ่ายกุศลนะ กิเลสตัณหานี่มันก็มีประโยชน์นะ แต่บางครั้งก็ทำให้จิตใจรุ่มร้อน แต่ว่าถ้าใช้เป็นนี่มันก็สามารถจะเป็นอุบายหรือเป็นอุปกรณ์ทำให้ จิตเกิดความสงบได้อย่างที่เด็กคนนี้เขาได้ ประสบด้วยตัวเอง ที่จริงมันไม่ใช่เฉพาะ ความอยากที่เป็นตัณหา อารมณ์อกุศลอย่างอื่นนี่มันก็สามารถจะ เป็นตัว น้อมจิตให้เกิดสมาธิได้นะ มีเณรคนหนึ่งเนี่ยนะ อยู่ วัดหนองประพงเนี่ย ที่วัดหนองประพงเนี่ยถึงวันพระเนี่ย หลวงพ่อชาท่านก็จะแสดงธรรม แสดงธรรมกลางคืนเนี่ย ท่านเทศนี่บางทีหลายชั่วโมงนะ โดยพระวันพระนี่ จะมีการเทศเนี่ยจนเช้าเลย ในสัจชิกไปด้วยแล้วก็ฟังธรรมไปด้วย ก็คืนนึงเนี่ยหลวงพ่อชาท่านก็แสดงธรรมยาวเลย ไอ้เนี่ยนี่ก็ง่วงนะ ง่วงก็ได้แต่นึกว่าเมื่อไหร่หลวงพ่อชาจะเลิก หรือจะหยุดแสดงธรรมสักที ตัวเองเนี่ยง่วงด้วยแล้วก็ เมื่อยด้วยนะ เพราะนั่งนาน นั่งมาหลายชั่วโมงแล้ว แต่หลวงพ่อชาก็ยังเทศ ไม่หยุดสักที เด็กเนี่ยเกิดความหงุดหงิดขึ้นมานะ ไม่พอใจเณรเนี่ยนะ ก็นึกบ่นในใจว่าเนี่ยหยุดสักทีหยุดสักทีเนี่ยเป็นภาษาอีสานว่าเซาซะเซาซะ เซาซะคือหยุดสักทีหยุดสักที บ่นอยู่อย่างเงี้ย นะหลวงพ่อชาท่านแสดงธรรมไปเด็กไม่ฟังเลยได้แต่ มีแต่เสียงดังอยู่ในหัวเซาซะเซาซะ เป็นเสียงความหงุดหงิดเป็นเสียงความโกรธ แต่จุดหนึ่งนะเด็กก็เกิดได้สติขึ้นเณรก็ได้สติขึ้นมาว่าเนี่ย เราไปบอกให้หลวง พ่อชาหยุดเทศ แต่ทำไมเราไม่หยุดบ่นสักที นะ ทำไมเราไม่หยุดโวยวายสักทีทำไมเราไม่หยุดหงุดหงิดสักที พอได้คิดเช่นนี้เนี่ยก็นะ ได้สติ แล้วก็แทนที่จะบ่นอย่างเดียวก็เริ่มทำสมาธิ สมาธิเนี่ยก็อาศัยคำเนี่ยคำบ่นนี่แหละมาเป็นคำบริกรรมนะ เซาซะเซาซะ ใหม่ๆเนี่ยมันก็มีความหงุดหงิดอยู่นะ เพราะว่าแม้จะรู้ว่าตัวเองนี่ไม่ควรจะบ่นไม่ควรจะหงุดหงิดแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกหงุดหงิดอยู่ แต่ว่าจิตที่ใฝ่ดีเนี่ยก็ทำให้นะหันมา ทำสมาธิแทน แต่ว่าเสียงบ่นมันก็ยังดังอยู่ในใจนะก็เอาเสียงบ่นนั่นแหละมาเป็นคำบริกรรมซะทีเอาเอามาเป็นคำบริกรรมซะเลย เซาซะเซาซะ ปรากฏว่าจิตนะเป็นสมาธิเลยนะ จิตเป็นสมาธิดิ่งเลยนะ มาลืมตาอีกที สว่างแล้ว นะ คนหนึ่งก็ไปกันหมดแล้วนะเหลือตัวเองนั่งสมาธิอยู่ โอ้จิตเป็นสมาธิดีมากเลยนะ เพราะว่า ไอ้คำว่าเซาซะหรือว่า ไอ้ความรู้สึกที่ หงุดหงิดรำคาญใจนี่แหละนะ เอามาใช้เป็นประโยชน์นี่มันก็ สามารถทำให้เกิดสมาธิได้เหมือนกัน ไอ้ตัณหาหรือความโลภคือความอยากเนี่ย รวมทั้งโทสะคือความหงุดหงิดความโกรธเนี่ย มันก็ สามารถจะมาใช้ประโยชน์นะ เป็น เอ่อเครื่อง น้อมใจให้เป็นสมาธิได้ อันนี้มันก็ชี้เห็นนะว่าเนี่ยอารมณ์อกุศลเนี่ย นะ ถ้าเรารู้จักใช้เนี่ย มันก็มีประโยชน์นะ เป็นนับภาษาเลยนะกับเวลาเราเจริญสติแล้วเนี่ยแล้วมันมี มันมีความคิด ที่เราเรียกว่าความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นเนี่ย นะ และบางทีมันก็เป็นนิวรณ์ซะด้วยนะชื่อว่าอุทธัจจะอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน แล้วมันไม่ใช่ฟุ้งซ่านเดี๋ยวมีความร้อนใจความวิตกนะกุกุจจะ มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น บางทีก็มี ราคะโลภะเกิดขึ้นนึกถึงของกินนึกถึง ความสนุกสนาน ซึ่งอารมณ์เหล่านี้มันอาจจะ รบกวนจิตใจได้ แต่ว่ามันก็ สามารถจะมาใช้ประโยชน์ในการภาวนาได้ อย่างที่หลวงพ่อเทียนนั่นก็ย้ำอยู่เสมอนะไอ้ความคิด ความหลงเนี่ยมัน มันก็ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องต้องต้องไปห้ามมันอย่าไปห้ามคิด อย่าไปผลักไสมัน นะ เพราะว่ามันเป็น มันสามารถจะเป็นแบบฝึกหัด นะ ให้สติของเรา เติบโตและทำให้เกิดความรู้สึกตัวได้ นะ ความหลงเนี่ย มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน นะ เพราะว่าการเจริญสติของเราเนี่ย มันจะก้าวหน้าได้ก็ต่อเมื่อเรา มันรู้ตัวว่าเผลอมันรู้ตัวว่าหลง แล้วเราจะรู้ตัวว่าเผลอเราจะรู้ตัวว่าหลงได้ก็ต่อเมื่อมันมีความเผลอความหลงเกิดขึ้น นะ ถ้ามันไม่มีความเผลอความหลงเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้ตัวว่าเผลอรู้ตัวว่าหลงได้ยังไง นะ และพอรู้ตัวว่าเผลอรู้ตัวว่าหลงเนี่ยที่ทำให้สติของเราเนี่ยเติบโตรวดเร็วฉับไว มันก็มีประโยชน์นะ และมันไม่ใช่เป็นตัว ส่งเสริมสติหรือเป็นปุ๋ยบำรุงสติอย่างเดียวนะมันก็สามารถจะเป็นปุ๋ยบำรุงให้เกิดปัญญาได้ด้วย เพราะว่า อารมณ์อกุศลเหล่านี้ ความดีใจความหงุดหงิด ความโลภหรือว่านิวรณ์ นะ ทั้งห้าประการเนี่ย มันก็สามารถจะสอนธรรมให้กับเราได้ สอนไตรลักษณ์ให้กับเรา ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราจะเรียนเราจะเข้าใจเรื่องอนัตตา ว่า อารมณ์พวกนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ย ก็ต่อเมื่อมันเกิดขึ้นและมันโชว์ให้เราดู ถ้าเราดูเป็นนะ มันก็จะโชว์หรือแสดงอนิจจังทุกขังอนัตตาให้เรา ตรงนี้มันก็มีค่า เท่ากับ อารมณ์ฝ่ายกุศลเพราะอารมณ์ฝ่ายกุศลก็ สอนอนิจจังทุกขังอนัตตากับเราเหมือนกัน เวลาเรา ฝึกสมถกรรมฐานเนี่ย เราก็ปรารถนาอารมณ์ที่มันเป็นกุศลเช่นความสงบ สมาธิ ปิติ อารมณ์อย่างอื่นไม่เอาเพราะว่ามันทำให้ใจไม่สงบ แต่ในการเจริญวิปัสสนาเนี่ยซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อเกิดปัญญาเนี่ย ไม่ว่าอารมณ์ฝ่ายบวกฝ่ายลบฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศลเนี่ยมัน ล้วนแต่สอนหรือแสดงไตรลักษณ์ให้กับให้กับเรา ได้เท่าๆกัน ความดีใจก็ สอนไตรลักษณ์ให้กับเราพอๆกับความเสียใจ งั้นถ้าเรารู้จักมองเนี่ยเออเราก็ได้เรียนรู้นะว่า อารมณ์พวกนี้มันก็ไม่เที่ยง แล้วมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา และต่อไปเราก็จะมองเห็นไปกระทั่งว่าไม่ใช่แค่นาม หรืออารมณ์ที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไอ้รูปนี่ก็เหมือนกันนะ มันก็ไม่เที่ยงมันก็เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเหมือนกัน เวลามันเกิดเวทนาขึ้นมาเนี่ย ความปวดความเมื่อยที่เป็นของดีนะ <laughs> มันกำลังแสดงให้เราเห็นว่า ไอ้รูปเนี่ยเป็นตัวทุกข์นะ นอกจากมันไม่เที่ยงแล้วก็เป็นตัวทุกข์ด้วย และมันก็ไม่ใช่ของเราเลยนะเพราะว่า ถ้าเป็นของเราเราก็สั่งให้มันหยุดปวดหยุดเมื่อยได้ แต่ว่าความปวดความเมื่อยเราสั่งให้มันหายไม่ได้ มันไม่ใช่แค่เวทนาที่เป็นอนัตตานะไอ้ละไอ้รูปหรือร่างกายนี่มันก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา บังคับบัญชาไม่ได้ โอ้ยมีประโยชน์นะเนี่ย ตัวทุกข์เนี่ย ตัวอกุศลเนี่ยมันสอนสัจธรรมให้กับเราได้ และที่จริงมันก็เป็น เป็นตัวบำรุงนะ ให้เราเนี่ย เกิดความเข้าใจ ในเรื่องของสัจธรรม และสามารถที่จะยกจิตให้อยู่เหนือความทุกข์ได้ นิโรธเนี่ยนะ ซึ่งเป็นอริยสัจ ข้อที่สามเนี่ย จะเข้าถึงได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านอริยสัจข้อแรกอริยสัจข้อแรกคืออะไรคือทุกข์ ถ้าเราไม่รู้จักทุกข์เนี่ยเราจะทำพระนิพพานให้แจ้งได้อย่างไรหรือเราจะเข้าถึงนิโรธได้อย่างไร และเราจะรู้จักทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อมีทุกข์เกิดขึ้นถ้าไม่มีทุกข์เลยเนี่ยเราจะรู้จักทุกข์ได้อย่างไรและถ้าเราไม่รู้จักทุกข์ เราไม่เห็นทุกข์เนี่ยเราจะเข้าใจสมุทัยแล้วก็ เข้าถึง นิโรธได้อย่างไร รวมทั้ง จะ เห็นตัวมรรค หรือว่าเอามรรคเนี่ย มา มาปฏิบัติจนกระทั่งเข้าถึงนิโรธได้อย่างไร ทุกข์กับความพ้นทุกข์นี่มันมันเป็นของคู่กันนะ หรือจะพูดว่าทุกข์กับความรู้แจ้งนี่เป็นของคู่กันก็ได้ พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย เป็นเพราะมี ความเกิด ความแก่และความตายเนี่ย พระองค์เนี่ยจึงอุบัติขึ้นมาในโลก และพระสัทธรรมที่ทรงแสดงเนี่ยจึงเจริญรุ่งเรือง พูดอีกอย่างนึงคือว่าเป็นเพราะมีทุกข์เนี่ย เป็นเพราะโลกนี้มีทุกข์เนี่ยจึงมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ไม่มีทุกข์ก็ไม่มีพระพุทธเจ้า ท่านติณหารท่านก็เลยพูดไว้ดีนะท่านบอกว่า เป็นภาษาอังกฤษนะ no mud no lotus ไม่มีโคลนตมก็ไม่มีดอกบัวนะ เพราะมีโคลนตมเนี่ย จึงมีดอกบัวหรือพูดอย่างนึงคือว่า มีดอกบัวได้เพราะมีโคลนตม ดอกบัวที่ไม่ใช่หมายถึงดอกไม้อย่างเดียวนะแต่หมายถึงความรู้แจ้งหรือโพธิ ส่วนโคลนตมเนี่ยคือความทุกข์นะ รวมทั้ง สิ่งที่เป็นปฏิกูล ซึ่งก็รวมถึงอารมณ์ที่เป็นอกุศลด้วย นั้นโคลนเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะมันเป็น สิ่งที่บำรุง ดอกบัวเช่นเดียวความทุกข์เนี่ย เป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้เกิด การรู้แจ้งหรือโพธิ งั้นเวลาเราเจอความทุกข์เนี่ยนะ ก็อย่าเอาแต่ คร่ำครวญเศร้าโศกนะ เพราะว่า มองให้ดีนะมันก็ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เหมือนกัน นะไม่ใช่ไม่ใช่ประโยชน์ในทางโลกอย่างเดียวประโยชน์ในทางธรรมด้วย ความทุกข์ก็ทำให้หลายคนเข้มแข็งทำให้หลายคนเนี่ยเกิดปัญญา สามารถค้นพบ หรือว่าสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆได้มากมาย หรือทำให้เกิดความรู้ความเชี่ยวชาญในการ ประกอบอาชีพการงานอันนี้เป็นประโยชน์ทางโลก แต่ในทางธรรมเนี่ยความทุกข์เนี่ยมันก็ทำให้ เห็นธรรมได้เหมือนกันนะเจอทุกข์ก็เลยเข้าถึงธรรม นะ เพราะนั้นเนี่ย อะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ยนะ มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราจะใช้มันอย่างไรหรือเราจะมองมันอย่างไร หรือเราจะเกี่ยวข้องกับมันอย่างไร นะ ส่วนใหญ่เราไปสนใจแต่ว่าอะไรมากกว่าอย่างไร ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราขอให้สิ่งแย่ๆอย่าได้เกิดขึ้นกับเรา ถ้าสิ่งแย่ๆเกิดขึ้นกับเราเช่นทุกข์เมื่อไหร่นี่ฉันแย่แน่ๆมันจะไม่ทันแย่หรอกนะ เพราะว่า แม้มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่ว่าเราจะใช้มันอย่างไร อะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าอย่างไร เจออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือ เห็นประโยชน์ของมันหรือหาประโยชน์จากมันได้อย่างไร นะ นี่สำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเกิดขึ้นกับเราเนี่ย นะโดยเฉพาะสิ่งที่เป็นลบเนี่ย ความทุกข์ก็ดีอารมณ์อกุศลก็ดี ลองมองดีๆนะ เราก็ หรือรู้จักใช้มันเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์ได้ เย็นนี้พูดเท่านี้นะ